ปั่นเอาใส่น้ำพริกนะครับอืมจะไคร้หรือตะไคร้ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังสวยเหมือนเดิมเนาะครับ
เข้าท่านะเนี่ย งามเหมือนเดิม
แม่น้ำคลองและแม่น้ำแตงที่มาบรรจบกัน โอ้โห
เดี๋ยว
อันนี้ย้อมเองเลยนะเนี่ย
ใช่อะทำเอง
จัดหมูกระทะยามค่ำคืนนี้นะสวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ หลังจากที่เราไปบุกตะลุยกับพี่ดองมาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านเพราะรักซึ่งไม่ได้มากันนานแล้วใช่ไหมครูคุณเอียง
สวัสดีเจ้า
ครับโอ้โหมากันแบบยามมืดยามค่ำเกือบจะค่ำละ
เพราะว่าเราไปหาของปลากันมา
ใช่
เราเอามาฝากน้องนุชตัว
ครับ
ไข่มดแดง
โอ้ได้เลยครับแล้วก็ค่ำคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้หมูกระทะกันนะ
ใช่ค่ะ ซื้อมาเต็มเลยของวันนี้เป็นเจ้ามือเนาะ
ครับ เพราะว่าพอดีได้ข่าวว่าน้องอ่าน้องนุชของเราโดนพายุถล่มที่พัก
ค่ะ ขอมาดูหน่อยนะ
ครับ
ค่ะ
มาดูอ่าอัปเดตแล้วกันนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ไปคุยกันข้างล่าง
เพื่อนๆ
ไป
เพื่อนๆจะได้อ่าหายคิดถึงเนาะว่ามาหานางเอกคนนี้ที่สายฮาจริงๆตลกดี
วิวสวย ค่ะ
เสียงหัวเราะนี่คือกินขาดเลยนะครับป่ะไปเลย
ไปไปไปเบียร์
ซื้อมาเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
หมูกระทะแล้วก็ผักสดต่างๆ
ลืมอย่างหรือเปล่า
ค่ำคืนนี้จะกินกันนิดนึง น้ำชามีฟองหรือเปล่าอยู่ในรถเฮ้ย
ฟองฟอง มีในรถ <laughs> ไปค่ะ
ป่ะเดี๋ยวไปทักทาย
ชวนมาซีตัวเอง
น้องนุชหน่อยแล้วก็เดี๋ยวชวนมัสซีมาด้วยนะ
ค่ะ
มัสซีก็บ้านภูตะวันอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะ
ใช่แล้ว
แต่ว่ามาอัปเดตที่พักของบ้านเพราะรักก่อนนะครับ
แม่แกงอย่างน้อหอมหอม
หอมมากเลยโอ้โหไม่ได้มานานนะ
หอมเหมือนใส่ปลาร้าด้วย
ครับ
แกงผักหวานหรือเปล่า
อือหือแหมบรรยากาศที่เนี่ยโอ้วิวยังสวยเหมือนเดิมแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กี่คนครับนี่อ๋อโอ้นี่คือต่อเติมไหมครับเนี่ย
อ๋อน้อง น้องนุชมีตังใดเจ้า อ๋อฮู้แล้วเนาะว่ามา ว้าวคุณแม่แอบทำขนมจีนนะอันนี้ไข่ขยากเจ้าน้องนุชก็แม่ แม่ขยากเนาะก็เลยแปลงเนาะเจ้า
อืม อืมครับ
นึกว่าลูกสาวขยาก
<laughs>
มีไหนเนาะเดี๋ยวไปไปหาน้องนุชไป
ครับ
ไป
อ๋อ
มีแขกหนึ่งห้องเนาะมีแขกกะเจ้า
คนเนี้ย
เจ้า
มันจะลูกคนนี้แหละ
อ๋อกะ
อ๋อครับ
ไป ลุย
โอ้เดี๋ยวต้องสอบถามคุณแม่เนาะ
ตรงไหนบ้างที่โดนเดี๋ยวเผารอน้องนุชแป๊บนึง
ได้ได้
ค่ะ
โอ้แต่แบบพัฒนาขึ้นเยอะเลยมีของเยอะแยะมากมายเลยมีเตาอังโล่ย่างหมูกระทะกินแล้วมีโอ้มีเพิ่มตรงนี้เนี่ยพวกนี้
กินหมูกระทะอีก
บ้านเพราะรักโฮมสเตย์ไหม
ค่ะ สวยสวย
ครับ
เอาไปทำอย่างก็ได้อ่ะ
อันนี้เปลือกมะกอก อันนี้เอาไว้จะได้ครับแม่ครับ อันนี้เอาไว้จะได้ครับ
เอาไปยะใดน่ะ
มันแห้งมาแล้วก็เอาเอาปั่น
เจ้า ปั่น
ปั่นเป็นผง
เจ้า
ก็ว่าเขาขายจ้อนห้าสิบบาทอีกว่ะ
ฮะ
ฮะ
ขอไปยะใดหา
เอาไปใส่น้ำพริกว่ะ
โอ้เป็นน้ำพริกเลย
อ๋อ
เป็นน้ำพริกว่ะ
ปั่นเอาใส่น้ำพริกนะครับอืม
เข้าท่านะเนี่ย
อืมปั่นปั่นแล้วเอาใส่น้ำพริกเป็นเป็นเป็นผง
ค่ะ
ครับอืมเอาไว้กินเป็นน้ำพริกนะ
อัน ตำน้ำพริกปลาพริกเปลืออย่างเนาะเข้าใจเหีย
ค่ะ
อื
เหมาะอีวะ
ส้มๆหวานๆเนาะ
อืมส้ม
มครับครับ
เป็น
หวานๆมาเขาว่าเหมาะวะ
ครับ
แม่ก็มาจิ้มพอสักเตียนะ
อันนี้ตากนะแม่ตะไคร้จะไคร้
โอ้แม่อยู่บ้านมาได้
จะไคร้หรือตะไคร้
ทำหลายอย่าง
ครับ หลายอย่างเนาะเดี๋ยวมาทักทาย
เจ้า
อย่าง
น้องนุชครับแล้วก็นี่
จ้า
ของป้อมก็มีในบ้านปุ๊
ที่พัก ครับ ผมกำลังทึ่งตรงนี้ครับคุณแม่เนี่ย ไม่ได้มานาน <laughs> มีที่พักข้างล่างนี่เพิ่มเติมนะครับเราโอ้โห ไม่ได้มานานมากเลยครับ มาแล้วครับนางเอกของเราทักทายหน่อยสวัสดีเจ้าน้องนุชคนงามโอ้โห ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังสวยเหมือนเดิมเนาะ
งามเหมือนเดิม
ครับ เดี๋ยว
ปากหวานเนาะ
จะให้น้องนุชพาไปอัปเดตที่พักหน่อย
ค่ะเจ้า
ครับแล้วก็ไอ้ครั้งที่แล้วที่โดนพายุนี่ตรงไหนมาครับลองบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยหมดเลยเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้เลยหายไปทั้งแถบเลยครับเนี่ย
ใช่ ลานลานส่วนกลางนี่คือหลังคามันแบบตรงเนี้ยค่ะครึ่งครึ่งนึงเนี่ยโยกไปแล้วมันก็ข้ามไปฟาดอยู่
อืม
ฮะ
บ้านหลังหลังบ้านคือหลังหลังปูนเลยนะคะฟาดใส่หลังปูนแล้วก็แบบหลังคาตั้งหลังปูนก็แตกหมดเลยแต่ตั้งเนี่ยก็ไปหมดเลยค่ะ
เหรอ โอ้ เหรอ
กระเบื้องกระเบื้องอะไรก็ไปหมดเลย
แต่ถือว่าทำเร็วมากนะครับนี่คืออันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ใช่
ก็จริงๆแล้วโครงสร้างก็คือกลับมาเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่ามันก็จะเหลือแบบที่มันปลิวๆไปอย่างเงี้ยค่ะที่นุชเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับพอดีเห็นใน Facebook น้องนุชอ่า ให้ดูสถานการณ์ <laughs> หายไปเป็นแถบเลย
เออใช่ค่ะใช่
แต่เราช่วงนั้นไม่ได้มาเนาะ
ค่ะ
ครับพอดีเดินทางอยู่ก็ขออนุญาตมาเยี่ยมหานิดนึงนะครับแล้วก็มาพักด้วยครับ
คือนุช นุชโชคดีที่แบบมีคนมาช่วยเยอะอะค่ะแบบเออ
อืม
อ๋อ
แบบแบบต้องจ้างช่างตัว
ครับครับ
กึ่งอ่าส่วนหนึ่งแล้วก็มีผู้ใจบุญ
ค่ะ
โอ
เปิ้นเปิ้นลุกจากเชียงใหม่มาเปิ้นก็ช่วยกับช่วยกันนุชกับนุชจริงๆตอนแรกนุชคิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยสองวัน
้ อืม ฮะ
ไวขนาดเลยอ่ะถ่ายปุ๊บอีกสองวันถ่าย
อันนี้สองวันเสร็จ
สองวัน
ลงเลยอ่ะ
โอเคครับ
สองวัน
Beerทริปมาไม่ทัน
สองวันเสร็จ
<laughs> แสดงว่าร่วมแรงร่วมใจเนาะครับ
ก่อนนุชโดนพายุวันที่แปดวันที่เก้านุชเริ่มทำวันที่สิบสองนุชก็รับลูกค้า
โอ้โหสุดยอด
อาจารย์อันนี้แรงคนแรงแฟนคลับนะ
โอ้
แฟนคลับน้องนุชนี่สุดยอด
น้องนุ่นมีเอฟ ซี เยอะแยะมากมายนะ Beerทริปก็ขอมา
ต้องขอบคุณค่ะต้องขอบคุณ
เป็นเอฟซีน้องนุชด้วยนะคะ
<laughs> แต่จะขอน้องนุ่นพาไปดูไอ้ข้างล่างหน่อยได้ไหมครับ
ข้างล่างหน่อยอัปเดตข้างล่าง
ได้ค่ะได้ได้
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อยอ่ะไป
พี่จะเตรียม
ไป
อันนี้ไปทางนี้
ของ
อ่ะไป
ก็ได้ค่ะ
อันนี้มาฝากแม่นะ
เลยครับอ่ะ
แม่รักอยู่เนาะ
โอ้ไม่ไม่ของมากไม่เลย
โอ
โอ้โห
้
มดส้มมดส้ม
คุณแม่จัดเมนูเลยนะคะต้องรีบ
เออเดี๋ยวให้แม่ทำให้ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับโอ้เมื่อกี้เดินเกือบเหยียบเลยไอ้หนูอ่ะชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่ได้ก็ได้
ชื่อน้ำผึ้งค่ะ
แกงนะ
น้ำผึ้งไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ
เสีย
ป่ะเดี๋ยวเดินตามน้องนุชคนงามไปหน่อย โอ้โห
อันนี้บางอย่างยังล่มนี่ลูกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ซ่อมแต่อันเนี้ยมันซ่อมได้มันมันพังมันพังอย่างเงี้ยมันบางอย่างก็แบบ
อ๋อ ครับครับ โอ้โห
เล็กๆน้อยๆที่
ถือว่าซ่อมรวดเร็วมากนะสองวันปุ๊บรับลูกค้าเลยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
เอ่อเอ่อคนที่มันมาช่วยมันก็มานอนเนี่ย
เอาเหรอ
ค่ะมันก็มีเพื่อนที่เขาอยู่แถวเชียงใหม่เขาก็บอกว่าจะมาช่วยแล้วเขาบอกไม่ต้องมาเพราะว่ามันแบบมีที่นอน
อ๋อครับครับ
ห้องนุชมีประมาณเอ่อห้าห้อง
ครับ
เจ็ดห้องกับที่นุชนอนกับแม่สองห้อง
อืม
ทุกห้องเปียกหมดเลยนะคะพี่เบียร์
เปียกหมดเลยเพราะว่าพายุแรงมากเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะแล้วตอนกลางวัน
โอ้นี่คือ
ก็ มันลมแรงอะค่ะ
ครับครับครับโซนนี้ลมแรงเนาะ
ตอนนี้ลมแรงมาก
ตรงนี้นี่สร้างนานเลยครับน้องนุชครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้นุชรับลูกค้าเมื่อเมื่อปลายเดือนตุลานะคะ
ปลายเดือนตุลาโอ้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองเนาะ
ค่ะ
ประมาณสามสี่เดือนนี่เองครับ
ค่ะ
ครับโอ
ช่วง้นี้มันจะเป็นช่วงฤดูร้อนพายุตอนกลางวันมันจะแรง
โอ้สังเกตนะจะแบบโอ้
เยี่ยมวิวเลย
มันปลิวขนาดนี้เลยนะน้องนุช
แม่น
ครับ
อันนี้นุชเก็บไปหลายรอบแล้ว
ครับอ๋อนี่ไง มีคำกรด้วยนี่ใครคิดครับเนี่ย คิดเอง
<laughs> อ๋อแล้วนุชคือนี่นุชคิดเอง
อันนี้น้องนุชคิดเองนะครับอืมนี่
นี่ค่ะนี่ก็
อ่ะ
แหมพาไปเช็คเข้าห้องแล้ว
โอ้
นี่จะเป็นห้องที่แบบ พี่เบียร์พี่พี่เบียร์ดูนี่เปิดออกไปมันจะเป็นวิวแบบนี้เลยเออ
ครับ นี่เปิดมาปุ๊บจะเห็นอ่ะ เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรนะครับลืมไปละ
น้ำคลองน้ำแตงค่ะ
แม่น้ำคลองและแม่น้ำแตงที่มาบรรจบกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็มีแขกรับเชิญหรือเปล่า <laughs> มาละครับอ่ะ
อันนี้เป็นห้องที่ทำไม้ห้องนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกสบายกว่าตังบนแต่ว่าเป็นส่วนตัวมีห้องน้ำมีอย่างนะคะในตัว
ครับอืม
ก็จะมีแบบคือเวลามาเป็นคู่หรือว่าเป็นครอบครัวที่แบบบอกก็อยากจะ คืออะไรอย่างก็ใครอะค่ะก็นอนข้างล่างได้อันนี้ค่ะให้เป็นห้องน้ำข้างใน
ครับ อ๋อเดี๋ยวขอดู เอาดูห้องน้ำนิดหนึ่งโอ้ครบทุกอย่างเลยนะเครื่องทำน้ำอุ่นชักโครกโอ้ ไม่ธรรมดาครับ อันนี้ประมาณห้องประมาณกี่บาทครับ
อันนี้นกคิดเป็นหัวเนาะข้างบนนะคะแบบมีห้องแบบมีห้องน้ำในตัวคนละสามร้อยห้าสิบมีอาหารเช้าให้
อืม อืม
ตั้งรูปมาค่ะสี่ร้อย พอพออาหารเช้าค่ะต่อคนนะคะ
อืม จ้ะ เบอร์โทรแล้วก็เพจเหมือนเดิม
แม่นค่ะเบอร์โทร
สามารถติดต่อได้เบอร์เดิมเพจเดิมโอ้จ้ะ
ใช่
แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เจอบรรยากาศสวยๆแบบนี้ฮะ
ใช่ ห้องนี้ห้องห้องนี้ก็คือ อันนี้สวยกว่าพี่เบียร์ค่ะ
ฮะมีสวยกว่านี้อีก <laughs> อ่ะ
<laughs> อันนี้มันจะมีแบบเวลาเรา
อ่ะ ให้นุมา present หน่อยครับไม่ได้มาหานานนานนะ
ใช่พี่เบียร์มาหารถเลย
เออนี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ห้องนี้
<laughs> ประเดิมเจ้าแรกหรือเปล่าไม่ไม่ใช่นะ
อันนี้
โอ้โห
ห้องนี้ก็จะสวยนี่ค่ะเปิด
นี่
เปิดออกไปมันก็จะเห็นหน้าต่างทั้งข้างบนหัวแล้วก็มีตรงข้างหน้าข้างหน้าที่เราก็จะเห็นวิวเหมือนตะกี้อะค่ะ
ครับ อ๋อจ้ะครับอือหือนี่
นี่จะนอนได้สามคนห้องตะกี้มันเป็นห้อง ห้องห้าฟุต สี่คนอันนี้ห้องสามคนแต่เป็นห้องน้ำเหมือนกัน
ครับครับ ห้องน้ำเหมือนกันนะขอดูหน่อยนะครับโอ้โห
อ่าใช่
อัปเดตมากเลยโอ้ยผิด อ่า นี่เครื่องทำน้ำอุ่นชักโครก
นะคะ
โอ้โห ครบทุกอย่างครับ อ่ะ
ค่ะ
นะไม่ธรรมดาครับน้องนุช
อันนี้ถ้าสมมติว่า
ครับ
อ่าห้องข้างล่างนี้ก็จะเห็นวิววิว
นี่ วิวจะชัดเจนกว่านะครับเนาะ
พระอาทิตย์ตก ใช่ค่ะใช่มันค่อยมีอย่างบังถ้าข้างบนอ่ะจะเริ่มมีตรงเนี้ยบังไว้ค่ะ
ครับ อ๋อ นะครับ วิวข้างหน้านู่น
ตอนแรกที่พี่เบียร์มาเป็นเป็นลานกางเต็นท์เนาะตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้เป็นลานโล่งๆอยู่มั้ง
ลานโล่งๆที่ไว้กางเต็นท์
ครับ
แล้วมันกางเต็นท์คือบางครั้งมันก็เหนื่อยนุชต้องกางต้องเก็บต้องอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะนุชดูแลคนเดียวนุชก็เลยทำเป็นบ้านขึ้นมามันก็คือเราทำความสะอาดหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะมันง่ายแล้วก็ดูแลง่ายกว่า
อืม อืมๆอ๋อ จ้ะ ก็เลยตัดสินใจทำเป็นที่พักเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะใช่
อืม จ้ะๆครับ นี่บริการนะครับ นี่เพิ่งจะปลูกนามาได้มั้งเนาะ ปลูกข้าว
อันนี้กระเทียมนะคะข้างล่าง
เอาข้างล่างกระเทียมเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วอันนั้นเป็นข้าวโพดตรงปูนสีเขียวๆมันเป็นข้าวค่ะ
นู่นนะครับ อื้อฮือ
ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยบ่ค่อยสวยงามเหมือนช่วงหน้าฝนนะคะ
หน้าฝน อืม ครับ ก็ได้มาหาน้องนุชแล้วเนาะ แล้วก็มาพักเลย
ใช่
วันนี้มาพักเลยนะครับ แล้วก็มีหมูกระทะมาด้วย
<laughs>
แล้วก็ค่ำคืนนี้อาจจะปาร์ตี้กันนิดหน่อย
อ๋อ <laughs> เอาเอา
ไหวไหม <laughs> โอ้ลองยิสนะไหว
มารอมันเอาไม่ใช่กัน
อ่ะ <laughs> แหม อ่ะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ขอ
เออ
เดี๋ยวอัญเชิญอ่ามัตซีมากินด้วยกันเนาะ
ค่ะ ใช่ได้ค่ะได้ค่ะว่าน่าจะน่าจะว่าง
มัตซีว่างไหมครับ ว่างอยู่นะ อ่า ได้เลยเดี๋ยวค่ำคืนนี้
แต่พรุ่งนี้เช้าพี่บีติพี่จะตื่นขึ้นมาพี่ก็จะจะเห็นแบบหมอกเต็มอยู่นะคะหมอกนี่คือไม่ใช่หมอกควันเนาะตรงนี้ก็ยังเป็นเป็นยังตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีหมอกควันอะไรอย่างนี้เยอะเตื้อยังมาแอลได้อยู่นะคะ
เป็นหมอกจริงๆเลย ครับ ครับ
อ่าตื่นเช้ามาพรุ่งนี้ยังพี่เบียร์จะต้องรีวิวให้ดูว่าคือมันก็ยังเป็นหมอกที่แบบเหมือนหน้าหนาวที่แบบอากาศก็ยังเย็นอยู่อะค่ะ
ครับ อือหือจัดไปครับ
สบายสบาย
ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้
วันนี้พี่เบียร์จะนอนห้องข้างล่างหรือว่าข้างบนคะ
เดี๋ยวขอปรึกษากันอีกทีเนาะ
ได้ค่ะได้
ครับเดี๋ยวขอปาร์ตี้กันก่อน <laughs> ครับ
อ่าได้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
<laughs>
ขอไปเตรียมหมูเตรียมอะไรก่อนเนาะ
ค่ะค่ะเราจะเตรียมหมูค่ะ
ครับขอบคุณน้องนุชมากครับ นี่ โอ้โห
ค่ะ
นี่เราพามาอัปเดตที่พักของน้องนุชบ้านเพราะรักโฮมสเตย์นะครับ จากลานกลางเต็นท์กลายเป็นห้องพักเพิ่มเติมนะ แล้วก็มีการต่อเติมซ่อมแซมหลังคาที่ชำรุดเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงพายุเข้านะครับ อ๋อ ก็ดีใจกับน้องมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมากินหมูกระทะยามค่ำคืนนี้ด้วยกันครับครับ กลับมาฝั่งคุณแม่ คุณแม่บอกว่าช่วงตอนพายุมาเนี่ยคุณแม่ไปหลบอยู่ตรงไหนนะครับ
ฮะ
ไปหลบอยู่ตรงเนี่ยข้ามเปค่ะข้ามเปอยู่
ค่ะ
โอ
ปื้นขลาก้
อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวอีก
อยู่คนเดียว
น้องนุชไปน้องนุชไปตาม้หาหมา
โอ แล้วมันมันพัดกี่ชั่วโมงครับเนี่ย มันพายุมันมากี่ชั่วโมง
มันมา มันมาสัก
แป๊บหนึ่ง
ถึงมันบ่เป็นชั่วโมงมันมาแป๊บเดียวอะ
แป๊บเดียวแต่มาแรง
เออมาแรง
แล้วมันก็เอาราคาไปเลย
ปึ้งราคาไปเลย
ครับ
เพราะว่าอันแม่กำลังตบปึ้งจัดบกผลีเนาะ
อืม
อืม
กำลังก้มอยู่อย่างยอกแม่โอบเอาปากมา
โอ
อ๋ออยู่คนเดียวดิมันเป็นอ้ย่างไอ้เบียร์
ครับ
หยอกโอบปากแม่ก็ลูกได้กอดเจ้าแม่กันเนาะ
ครับ <laughs>
นั่นแม่สาธิต
อ่ะ โชคดีที่แบบ
ลูกได้ ก่อเสาเนี่ยกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคุณแม่หน่อยอ่ะอ่ะ
ก่อนี่ไว้
อ่ะอ๋อแม่ก่อเสาแบบนี้เลย <laughs> ครับ
นี่ก่อเสานี่ไว้ แล้วก็ข้ามเนี่ยกะ ปีนข้ามนี่
อืม ข้ามแบบนี้เลยอ่ะคุณแม่คุณแม่จำลองเหตุการณ์นะครับ
ข้ามไปนี่
แบบนี้เลย
ปีนข้ามนี่ก็รอดูพุ่นกระล่างอยู่พุ่น
แล้ว อ๋อแล้วเอ่อหลบอยู่ข้างล่างนี้
อยู่จากข้างล่าง
อ๋อคุณแม่ครับผมมากครับแม่ <laughs> คุณแม่สาธิตแบบสุดยอดมาก <laughs> ครับ
พี่เบียร์ลูกกลับมาไม่มีหลังคาเลย
ครับก็เดี๋ยวต้องเอาใจช่วยนะว่าจะเจอน้องหมาไหมครับว่าหายไปเกือบเดือนแล้วเนาะ
เดือนละกะ
ครับพันอะไรครับแม่ครับ
พันเป็นพันธรรมดาค่ะ
พัน
พี่เบียร์ตอนนี้นุชก็มีอันนี้
ครับ อ๋อมามามามีอะไรครับ
อะไรเลยเลยเลย
โอ้ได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 ้อ่ะ
โอ้โหต้องรถนะ
อ่ะ
ช่วงขายของ
อ่ะมีมีอะไรบ้างอ่ะนำเสนอเพื่อนๆเลยครับมา
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเสื้อที่นุชทำขาย
ครับ
เอฟ ซี ช่วงที่แบบ นุชโดนพายุ แล้วมันจะมีอ้ายเปิ้ลคนหนึ่งที่แบบเปิ้ลใจดีมากเปิ้ลเอ่อทำเสื้อทำบล็อกสกรีนแล้วก็เสื้อมาให้นุชขายอะค่ะ
อืม อืมนี่นี่ประมาณตัวกี่บาทครับเนี่ย
อันนี้นุชขายตัวละร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบไม่แพงครับอุดหนุนกันได้เนาะ
ค่ะ
มีมีส่ง อี เอ็ม เอส ไหมหรือว่า
ส่งค่ะส่ง
พัสดุไหม ส่ง
คนที่คนที่ได้ถ้าสมมติว่าฝากฝากอ่าฝากบอกคลิปผ่านพี่เบียร์เลยนะคะว่าถ้าได้แล้วแบบ
ครับ
ได้ของที่สั่งไป ถ่ายใส่ใส่แล้วถ่ายรูปส่งมาในเพจนุชได้นะคะ
ในเพจ ได้เลยใครที่ได้รับสินค้าได้รับเสื้อนะใส่ชุดใส่เสื้อแล้วก็ถ่ายลงเพจ
ค่ะ อันนี้อันนี้นุชก็ลองเอามาทำผ้ามัดย้อมดูอะค่ะแบบ
อืม
จากสีขาวนี้นุชก็ทำทำมัดย้อมดู
ครับ
แต่มือมันก็สีเดียว
โอ้โหอันนี้ย้อมเองเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะทำเองเพราะว่าพี่คนที่เปิ้ลทำเสื้อเนี่ยนุชไปหาเปิ้ลที่กรุงเทพแล้วเปิ้ลก็ให้น้ำยาแล้วก็ให้สีไหมค่ะแล้วนุชก็เลยเปิ้ลก็เลยว่าลองทำดูอ่ะนุชก็แบบ
โอ้ฝีมือดี ครับครับ อืม
เออทำลองลองทำดูแล้วก็เอามาขายค่ะ
ครับครับโอ้
ถ้าถ้าสมมติมามาแอลบ้านนุชแวะมาอุดหนุนได้นะคะ
ได้เลยครับเนี่ยช่วงขายของไม่เป็นไรเราช่วยโปรโมทให้ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราก็เอาใจช่วยน้องนุชให้เจอน้องหมาเร็วๆนะครับเนาะ
ค่ะ
มามาพันอะไรครับเนี่ย
หาพันลาบราดอร์เป็นไอซูโม่มันชอบออกในใน YouTube ใน YouTube นุชอยู่แล้วก็
อ่ะ
ในในเพจนุชอยู่อะค่ะ ถ้าสมมติว่าใครเห็นเนาะในเมืองคองแบบเพื่อนๆพี่น้องๆอย่างที่
ได้ได้ ที่เจอนะ
ที่เห็นว่าใครอยู่บ้านใครหรือว่าอย่างค่ะบอกว่าบางครั้งคนแก่เปิ้นก็บอกว่าเป็นหมาไข่เนาะ
อ่า อืม
ค่ะโทรมาบาบอกนุชได้ คือถ้า ถ้าเห็นก็ โทรหานุชได้ในเบอร์ศูนย์แปดศูนย์แปดหกศูนย์แปดศูนย์หกสองนะคะ
ได้เลยครับเอาใจช่วยนะ
น่าจะจำได้นะคะเนาะ
คิดว่าน้องน่าจะอยู่บ้านหลายสักที่แต่พอน้องน่ารักมาก
ใช่ค่ะใช่มันเป็น
ครับเป็นพันธุ์ลาบราดอร์ด้วย
ลาบราดอร์สี
<laughs>
สีออกครีมครีม
จ้ะครับได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามากินหมูกระทะยามค่ำคืนนี้เนาะ
ค่ะ
คร
เดี๋ยวมีขอังมีวันนี้มีของดีให้พี่เวียชิมของรถด้วย
บ โอ้จัดไปจัดไป <laughs> จัดไปได้อ่ะ Beerทริปชอบลองของแปลกๆครับโอ้ไม่ใช่ <laughs> อ่ะลองดูนะครับโอ้โหนะน้องๆยังอารมณ์ดีเหมือนเดิมครับ
ซุปน้ำซุป เราตะเกียบแป๊บนึง
อื้อหือ อื้อหือ
มันจะเป็นหมูขนดำๆเลยอ่ะพี่อะเนี่ย
ครับ
เนาะ
แม่แม่แม่ที่เมืองคองมันจะเป็นหมูคนดำ
เนาะ หมูดำ
อ๋อ หมูดำนะครับ
ลำเนอะ อืม
อืม จัดหมูกระทะยามค่ำคืนนี้นะ
แม่น
ครับ
บรรยากาศดีๆอยากกินหมูกระทะขึ้นมาทันทีเนาะ
ครับ ตอนนี้มืดแล้วนะ
มืดแล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูบรรยากาศ
ครับ
นุดหองต้องขนมเส้นแม่ของกี้พี่เบียร์ดู
โอ้โห ขนมเส้น
อันนี้มันขนมเส้นแม่น้ำน้ำเงี้ยวแม่ทำเอง
ครับ น้ำเงี้ยวนะ
สีจะเพชรนี่
ครับ อืม
มาเผ็ดแม่นวดมากินเผ็ด
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
เออเจน้องนุช
เจ้า
เอาจัดขนมจีนเฉยเลย ขนมเส้นคุณแม่
แม่อุตส่าห์ทำนะ
ลองชิมดูค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะน้อยใจ
อ๋อได้ได้ ครับ
แม่น
ผมไปที่ขอชิมกันนะโอ้โห เด้งๆนะครับอืม
คิดถึงสมัยเรามาแรกๆเนาะ
ใช่
ให้กับน้องอย่างเหรอพี่เบียร์
อ่า
น้องส้ม
น้องส้มน้องแยม
น้องส้มกับน้อง แยมใช่ไหมที่มา
แม่แม่น้องแยม
ใช่
สีซอที่นี่นะ <laughs> ใช่
พกนางเอกมาตัวสองคนเจ้า
ตอนนั้นก็คือเราแบบ โอ้โห ยุคบุกเบิกกันนะช่วงนั้น
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่อันนั้นยังมันมีราคาเลยเนาะที่พี่เบียร์
เนาะครับอืม อืม
ใช่ค่ะ
อืมอร่อย
แฟนคลับพี่เบียร์จำได้อยู่ว่าเออที่คราวที่แล้วพี่เบียร์มามันมีหลังคานะ
ครับ ครับ
ก็จัด
อืม
อืม ดีใจที่น้องนุชแบบมาไกลมากนะ
ใช่
อืม
<laughs> ขอบคุณ
ลูกค้าเยอะ
ต้องขอบคุณ
ไม่ขาดสายเลย
พี่เบียร์ขอบคุณ พี่เคนขอบคุณลุงเดชแล้วก็พี่เน่เขา
อืม
แล้วก็ YouTube หลายๆคนที่มา
อืม
นอ
ช่วยค่ะ
อื ม ครับ
แต่พี่เบียร์เป็นคนแรกเนาะที่มา
โอ้ขอบคุณมากครับ
ผู้บุกเบิก <laughs>
<laughs> ตอนนี้เราต้องขออนุญาตอาศัยน้องนุชหน่อย
เจ้า
เอ้ยอย่าโอ้
เอฟ ซีเยอะ
เอ
ย
เอฟ ซี เยอะ
อ
อย่าโอ้ย
ใครเป็น เอฟ ซีน้องนุช
อายอาย
ขออนุญาตฝากไปติดตามเราบ้าง <laughs> อืม
เดี๋ยวขอลายเซ็นด้วยนะคะก่อนกลับ
อืม ครับ
นุชอยากจะบอกว่า
<laughs> จ้ะ
เอฟ ซี ของพี่เบียร์นะคะช่วยติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์
จ้ะ
อ๋อ
คลิปของนุชเลยนะคะ
ได
เหรอ
ช่องพ่อรักพาตลอดค่ะ
้ โอ้
อ๋อ เป็นทั้ง
YouTube YouTube
เป็นทั้งเจ้าของโฮมสเตย์แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วย
ค่ะ
แล้วมีเพจด้วยโอ้โ
ค่ะ
มันมีคน
ห
โอ้
ติดตามเลย
นะ
ช่วยเข้าไปกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะช่วยเด้งขึ้นมานะเผื่อเพื่อนสนใจแนวน้องนุชนะ
จัดไปนะ
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ แต่สงสัยเพื่อนๆอยากมาเจอน้องนุชอยากมาพักมากกว่านะเออได้เห็นตัวจริงด้วย
อื มครับ ครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
จ้า
กินเรื่อยเนาะ
เดี๋ยวรอมาซีนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ กินไปเรื่อย
อืม
บรรยากาศมันดีจริงๆเมืองคองตอนนี้
ๆดีดี จ้ะ
พี่เบียร์ของมาเดือนกุมภาแล้วยังบายังบันฮ้อนนะคะเนาะ
ใช่ครับ
แม่นค่ะถ้าสมมติว่าอากาศในเมืองก็จะฮ้อนแต่ที่เนี้ยคือยังมีหมอกมีเหมยเมื่อคืนสักประมาณสัก
แม่นแม่นแม่น
สองทุ่มยังจะเย็นนะคะเราเราต้องแบบ
จ้ะ
อ๋อ
ไปใส่เสื้อแขนยาวจะนั่งใกล้ๆอย่างนี้ไป้ได้
โอ
ถ้าประมาณกลางเดือนมีนานี่ก็ยังเย็นอยู่
อ่า
เย็น
ช่วงตอนกลางคืน
อากาศตอนตอนกลางคืนนะคะ
อืมช่วงตอนกลางคืน
เย็นเย็นเย็นทุกเดือนนะคะ
จ้ะ
เย็นทุกเดือน
ประมาณมีนาปีที่แล้วยังมีหมอกนะคะ
อืม
โอ้โห
มีหมอกคือคือหมอกจริงๆนะคะไม่ใช่หมอกควันนะหมอก
งั้น
ตอนเมื่อ
อืม
คลิปนี้ปล่อยไปเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้
เช้า
ตามมาได้
ตามมาได้มาทันอยู่นะ
ค่ะ
ใช่กิจกรรมก็ยังมีอยู่ค่ะล่องแพอย่างเงี้ยค่ะยังได้อยู่แต่
ครับ อืม
เห็น
ล่องห่วงยางอาจน้ำอาจจะ ยังพี่
ใช่
อืดหน่อยเนาะ
พี่เบียร์คราวที่แล้วล่องน้ำอาจจะน้อยนิดนึง
ค่ะ
อืมอืมอืม
อ่ามันจะไม่ค่อยม่วน
เห็นมีเรือสีสีอ่ะของใครเนาะเริ่มมีแล้วเนาะ
มีมีค่ะมีมีก็มี
เจ้า
ครับ
มีเรือคายักที่เขายังทำอยู่แต่ว่า
อืม
อืม
ล่องแพไม้ไผ่อะค่ะม่วนอยู่
ได้เลย
ถ้าแพอย่างนี้ก็ยังมีปลาอยู่นะคะ
เขาบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากที่เมืองคองนะ
อืม ใช่ค่ะลง
ปลาเยอะเยอะนะครับ มากินเลยนะ
ค่ะ แล้วแม่เลี้ยงมาสี่บ้านภูตะวัน
สวัสดีจ้าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยว
โอ้โหพรุ่งนี้ไปเอาหาได้ก่อนมาเจ้านี่
ภูตะวัน
ได้เลย
จัดไปนั่ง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 
เลี้ยงอะไร
นั่งก่อนนั่งก่อนมามามากินมากิน
คัดแล้ว
เลี้ยงอะไรอะแม่
ค่ะ
อือหืออร่อยไหมคะมาซี
อร่อย อร่อยทุกมื้อ
<laughs>
ที่มาบ้านเพราะรัก
ครับ อ๋อบางคนรักเลี้ยงดีเลยเนาะครับช่วงนี้
กินอร่อยทุกมื้อ
อ่า
ครับ อืม
คำถามแรกโทรไปหา ธุระเนาะ มันบอกว่ากินอะไรดี
อ่า
คำถามแรกที่มาถามเรา
ไม่ใช่ มีอะไรกิน
เออ
อ๋อ
อ๋อมีอะไรกินอ๋อ
เออ
เออ
มา
<laughs> เหมือนกัน
มีอะไรกิน มีอะไรกินคือ
กินอะไรดีนี่ไม่ใช่ฉัน
ประมาณเนี้ย
<laughs> มีอะไรกิน
มีอะไรกิน
อ๋อ
อืม
ครับ
กินฟรีอย่างเดียว
พอดีพอดีเนาะมาเจอกันเนาะ กินหมูกระทะเลย
ครับ
มาเมื่อใดกับหมูกระทะแล้วมาเนาะ มาเมืองคอง
นั่งกับหมูกระทะ
โอ้กินหมูกระทะแล้วใช่ไหมพี่
เออ
ออกงานแล้วนะเนี่ย
<laughs> วัยกำลังน่ารัก
หยับคาย
<laughs>
อืมถีบตกเลย
มา
ขอปิดกล้องก่อนนะ
<laughs> อันนี้คือ
ใคร ใครหัวค้าง
หัวเราะหัวเราะครับ
เออให้หัวค้าง
กินอะไรยังไปหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวกินอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยอืม
อืม
น้ำสับปะรด
ลองน้ำสดรสนะครับ
น้ำสับปะรด
เราก็ตื่นเช้ามา มาพบกับน้องนุชของเราดริปกาแฟให้เรานะโอ้โห
บึดบึดบึดโอ
เดือดเดือดตรงนี้เลยนะน้องนุช้
ย
โอ้ระวัง โอ้ทำไมรุนแรงอย่างนี้เนี่ย
รุนแรง
ครับ
เปิดฝาไง
โอ้โห
โชว์ให้ดูโชว์ให้ดู
หอมเลยนะครับเช้านี้มีอะไรกินมาครับน้องนุชครับ
วันนี้มีหมูทอดค่ะแล้วก็มีดูพี่บิ๊กพี่เด็ด
อ๋อ
ไหม
อ๋ออยู่ที่โต๊ะนู่นนะครับ
เดี๋ยวน้องเทกาแฟให้ไป
อ่าได้ได้ครับนี่ดริปกาแฟก่อน อืม
สิบกว่าองศาแน่นอน
ได้กินก็ดีแล้ว
ครับ
หอมมากอ่ะ
หอมมาก
สิบเจ็ดองศา
สิบเจ็ดองศานี่แดดออกแล้วนะเนาะ
อ่ะโอ้โหนะเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟฝีมือน้องนุชกันครับ
นี่
ครับ ยามเช้านี้นะข้าวไรเบอรี่หรือเปล่าหรือว่าข้าวกำไม่ใช่
แมน เรบรี่เวีย
ข้าวไรเบอรี่ค่ะแล้วใส่เม็ดอย่างก็งาขี้ม่อนไปเลยนะ
เอา
ฮะ
อืม
ลองดูว่า
โอ้ยอย่ามาหอม
ครับ
แต่ว่ามันเวลาเราเคี้ยวแล้วมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อ๋อครับครับ
เหมือนเรากินข้าวหลามอะอารมณ์ข้าวหลาม
ข้าวหลามไส้งานะคะ
มาหาน้องนุชนานๆทีนึงก็จัดเต็มเรื่องการกินนะครับ
เจ้า
กินกันอย่างเดียวเนาะ <laughs> เนาะกินอย่างเดียวเลยเมื่อคืนก็ปาร์ตี้กันนิดหน่อย
เออมากินแต่แต่เลยนะพี่เดียว
กินอย่างเดียวเลย
ครับ
อย่างเดียวเลย
อ่า โอ้หมูทอดหน้าตาน่ากินครับ
ข้าวป่าก็ชอบนะแต่น้องนุชติดแขก
ครับครับ
มารอกินละ
โอ้น้องเหมียวน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมารอกินละ
น้ำผึ้งอือหือ
เดี๋ยวชิมกันน้องนุช
อ่ะอะไรครับ
ฝีมือทอดหมูน้องนุช
ขออนุญาตกินข้าวกับเจ้าของโฮมสเตย์หน่อยนะครับนี่
ค่ะ
อืม มีผัดตอนเช้านี้เนาะโอ้นี่ผัดผักเนาะ
นี่ผักผักรวมค่ะ
ผัดผักรวมขอชิมหน่อยนะครับนี่
หมูเหลือ
เรือตะคืนเป็นลายขีดเลยอะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะเออเราก็เลยเอามา
เยอะมากครับ
เราก็เลยเอามาทอด
ครับ
แล้วก็เอามาผัดใส่ผัก
ครับ นวดอะไรครับอืม
ชิมดูนะ
อืออร่อยอ่ะ
อืม
อืม
เข้าไปในห้องอ่ะพี่เบียร์
กรุบกรับกรุบกรับก่อน
ข้าวนุ่มครับ
งอบแงบงอบแงบวะ
ครบใส่ งาขี้หม่อนก่อน
มันนุ่มแล้วมันจะกัดแล้วมันเหมือนมีอะไรเคี้ยวอ่ะ อืม
อืม
อืมมันหอม
มันมีอะไรให้เคี้ยวอืม
หอมดีเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ
หมูกรอบ
อ๋อหมูทอดหน่อย เอาเราแป๊บนึงนะ
ๆกินเลย
อืม
น้องหมูนี่อร่อยนะพี่เบียร์เอาละ
ครับ
<laughs> ทอดเอง
อืม อืม ฝีมือดีนะเนี่ยอืม
ค่ะอะไรไม่ได้เข้าปากตัวนะฝีมือดีว่ะ
อืม
นั่นให้นอนได้ยินเสียงก็กรอบกรอบ
อืม อืม
ฮะ
แน่ไม่ใช่แค่หมูนะแต่เป็นหมูทอด
อืม กรอบมากเลยอ่ะ อืม
เคี่ยวไอเบียร์จะฮักได้
<laughs>
เคี้ยวปลอมนี่มันมันแนะนำเมื่อกี้นะ
<laughs> เออเคี่ยวปลอมรุด
โอ้ย
เดี๋ยวกี่ซี่พี่เบียร์
แหม ยัง
ใกล้ละ
ฟันจริงอยู่อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อื ม
อร่อยทุกอย่างเนาะ กับบรรยากาศอ่ะอุณหภูมิ สิบเจ็ดจุดห้า องศานะ
สิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดจุดห้านี่คือเก้าโมงแล้วนะคะเก้า
เก้าโมงนะคะ
โอ้
ต
เก้าโมงเกิงแล้วนะ
เอ่อเช้ามืดก็ไทยจะสักสิบหกสิบห้าเนาะ
อ่าประมาณต่อจะตะวานี่ประมาณสิบสี่
เย็นขนาด จะ โอ
โอ้
ค่ะ
สิบ้สี่องศาหนาวมาก
สิบสี่แต่ ตอนเช้าเช้าสักประมาณเจ็ดโมงนี่หมอกหมอกหมอกเยอะมาก
พอดีเรา
แล้วประมาณ
หนักไปหน่อยเนาะก็เลยไม่ได้เห็นทะเลหมอกสวยๆ
มันจะขึ้นนะ
หนักว่าเออหนักวายวะหนักน้ำหวานน้องนุช
น้ำหวานน้ำหวาน
ได้มาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ
มีน้ำหวานอร่อยๆนะ
ใช่พกกลับบ้านนะ
สูตรเด็ด เดี๋ยว Beerทริปจะอุดหนุนครับ
เมาเลย
นะ
ฮะ <laughs>
เอ้ย อาชิมกาแฟหน่อยเนี่ย
ค่ะ
เป่าก่อนนะ
ค่ะ
อืม เข้มข้น อื้อหือ ตาค้างเลย
ยังขมเลยไหมล่ะ
ครับ
อย่างขมเราต้องใส่น้ำตาลหน่อย
ครับ ครับ
อันนี้แบบไม่ใส่อะไรเลย เพื่อสุขภาพ
นานๆทีก็ได้เจอน้องนุชได้กินกันเต็มที่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแวะมาหาใหม่
ค่ะ
มา
ได้ค่ะได้
ยังไม่ไปไหนเนาะ
บ่อยๆ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ให้น้องนุช อ่า รับแขกก่อน เพราะว่าช่วงนี้มีมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ใช่ไม่ขาดสาย
ชวนไปแอ่วก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ว่างแล้ว
ได้เลย
อ๋อ ได้ได้ได้
เดี๋ยวให้นุชสอบถามทริปก่อน
ได้
ทริปเพื่อนน้องนุชนี่คือดิบๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ได้ได้
ค่ะ
เถื่อน
ก็
เถื่อน
<laughs>
<laughs> ดูหน้าก็รู้
<laughs>
ดูหน้านุชก็รู้ว่าเถื่อน
โอ้หน้าหวานขนาดนี้
โอ้ เนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้กิจการน้องนุชเจริญ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย แล้วก็ผ่านพ้นไปดีๆแล้วพายุที่ถล่มครั้งที่แล้ว
<laughs>
ค่ะ
แต่ฟื้นตัวเร็วมาก แล้วก็ดีใจ
ค่ะ
ปึ๊บเดียวสองวันมาน้องนุชว่านี่
ด้วยเนาะ ครับแป๊บเดียวเองครับ
ค่ะ
ก็เป็นคลิปที่อัปเดตโฮมสเตย์บ้านเพราะรักนะครับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเด้งปุ๊บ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 เพจ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
เนาะเบอร์โทร
ค่ะ
YouTube ด้วย
ค่ะ
YouTube ด้วยอ่ะโอ้
อ่า
ขยันเอาหมดเลย คนนี้
<laughs> ขายของด้วย เสื้อเสื้อ
<laughs> เออเสื้อด้วย
เสียด้วย
โอ้โห
แต่ Beerทริปติดใจน้ำหวานนะ เดี๋ยวอุดหนุนหน่อย
เออ ได้ค่ะนุชฝากอะไรไหมคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ ฝาก เอ่อ สมมติว่ามาเมืองคอง เอ่อ บ่ได้มาพักบ้านนุชก็มา มาแวะมาแอ่วค่ะ
อืม
มาอุดหนุนสินค้าที่นุชทำ เอ่อ ช่วงหน้า หน้ามีนาเมษาหม่อนมันจะออกนุชก็จะทำแบบแยมหรือว่าน้ำผลไม้ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อื
มาแวะมาอุดหนุนได้
อืม
ม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ถ้าสนใจจองที่พักก็โทรเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง แล้วก็นุ่นมีช่อง YouTube
จ้ะ
ครับ
เพราะรักพาตลอดนะคะ
อืม
โอ้โห
แฟนคลับพี่บี พี่ พี่เบียร์ อ่า กรุณา เอ่อ เข้าไปดูดูดูด้วย
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวรู้ละ เดี๋ยวว่างแวะเข้าไปดูดูแน่นอน
ดูแน่นอนน่ารักขนาดนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ยังไงขอขอบคุณน้องนุชมากๆนะครับนะคร
จ้ะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ ขอบัคุณ
บ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจอกันใหม่นะคะ